มีอะไรกังวลไหมครับพี่แขในส่วนอื่นเอาจริงๆกังวลแขกก็ไม่ได้กังวลอะไรนะแขกก็เชื่อว่ายัางยึดมั่นในเรื่องอกระบวนการยุติธรรมอะไรอย่างเงี้ยลราก็ยังมีความรู้สึกว่าเรามันเอ่อมันควรเป็นในตามแบบว่าในในสิ่งที่มันจะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่าเอาจริงๆแล้วแขกมีความรู้สึกว่าคนเราไม่ว่าทําผิดหรือว่าถูกเงี้ย ทุกคนต่างมีหน้าทีา่หากว่าคุณทําผิดคุณก็ต้องมีหน้าทีา่ที่จะต้องรับผิดชอบอของผู้ที่กระทาผิดก็รับผิดชอบอยังไงเลยก็ว่ากันไปอย่งางเขาบอของคดีอะค่ะคืออย่างเขาที่แล้วมันเป็นทิ่ทางไหนบ้างอะคะก็อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันอย่างที่แขแขไม่มีอะไรแต่ด้วยความที่อย่างที่บอกไปครอบครัวแขไม่ยอมสามีไม่ยอมอะไรเงี้ยน้องจุฬาม่เอ้ยไม่ใช่นะ นะครับครอบครัวจะดีอยู่แล้วครอบครัวไม่ยอมสามีไม่ยอมอะไรเงี้ยแล้วก็พี่สาวไม่ยอมคุณแม่ไม่ยอมกับสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็ต้องการแบบว่าให้เราแบบว่าเฮ้ยจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้ถูกต้องอะไรเงี้ยเราก็เลยว่าอาจจะต้องอดทนนิดนึงด้วยด้วยสถานการณ์โควิดตรงนี้ด้วยก็บอกให้ทุกคนบอกอ่ะทุกคนก็ใจเย็นแล้วกันแล้วเราเชื่อว่ายังไงเราได้รับความยุติธรรมแน่นอนแสดงว่าคําว่าไก่เกียิคือตัดทิ้งไม่ได้เลย นะแค่ว่าให้มันเป็นในกระบวนการตามกฎหมายที่มันจะเป็นดีกว่าหรเงี้ยเพราะอีกอย่างนึนแงแค่ว่ามีความรู้สึกว่ามันเป็นเคสที่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยอ่ามันก็เป็นเหมือน ความรู้ให้ใครหลายๆคนนะฮะให้ให้สังคมได้เห็นภาพว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันเฮ้ยเรามีกฎหมายนะแล้วอีกอย่างแขกค่อนข้างอ่าจะเขาเรียกว่าถูกเชิญไปพูดคุยอะไรเงี้ยตามโรงเรียนหรือว่ามหาวิทยาลัยไรีออ่เงี้ยแขกก็ว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีที่เราจะทําให้เห็นแล้วก็แบบว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราม,มันมีการใช้ชีวิตในสังคมมันมีกฎหมายและมีกฎเกณฑ์นะทุกวันนี้<ม>แขยังงงไหมว่าเราถูกกระทํแจะทำไมถึงโดนฟ้องกลับ เอาจริงๆก็งงเหมือนกันนะฮะก็ยังงงก็ยังไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเราก็คิดว่ามันก็ต้องมีที่ไปที่มาแหละมันถึงเป็นอย่างนี้แต่ว่าด้วยความบริสุทธิ์ใจของเราแล้วเราก็ค่อนข้างมั่นใจแล้วเราก็เชื่อในสิ่งที่เราได้ทําออกไปว่าเราเราเรา ไม่ได้มีความผิดอะไรแค่บอกว่าเหตุการณ์นี้มันยังเปปัญนหาสำหรับเราตลอดเราถึงไม่อยากดูคลิปไม่อยากดูแบบเป็นฮะเป็นเอาจริงๆมันเคยถูกสอนมาตลอดว่าเฮ้ยเป็นคนดีเป็นคนดีนนดทําตัวให้น่ารักเป็นคนรักแต่จริงๆมันทําให้เห็นว่าโลกเนี้ยมันจริงๆมันมันไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปอะไรอย่างเงี้ยโลกนี้มันมีสิ่งที่ใช่แล้วมันมีสิ่งที่ไม่ใช่เพราะฉะนั้นเราก็ตัดความโลกสวยของเราออกไปอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าเราจะ น่ารักหรือว่าเราทําตัวเองเราไม่ยุ่งกับใครอะไรแค่ไหนบางทีเหตุการณ์มันก็สามารถเกิดขึ้นกับเราได้ตลอดทุกเมื่อเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้โทษทางฝั่งนู้นเองทั้งหมดเราก็หันมามองกับตัวเราว่าเออจริงๆถ้าเราไม่ออกไปเที่ยวในสถานที่ที่มันมีความเสี่ยงต่อการจะถูกทําร้ายอย่างเงี้ยเราก็อาจจะไม่โดนนะตรงนั้นก็ได้แล้วก็ปางทฤติเราก็มากบบว่าเรียกว่าวิเคราะห์กับตัวเราเองงเงี้ยว่าเออ แล้วเราควรจะทํายังไงต่อไปกับชีวิตเราดีออย่างเงี้ยฮะก็มันเป็นอีกหนึ่งสเต็ปของชีวิตที่ว่าเอ้เราก็ได้โตขึ้นได้เรียนรู้ขึ้นฮะจริงคร <บา S 1> <ข>ับจริงตอนนี้คือทางเขาจะติดต่อหมายถิเมื่อไหร่ที่สันนัอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันเป็นหน้าที่ของทนายหมดเลยเพราะว่าหนึ่งแขกจะมีปัญหาเรื่องภาษาไทยแขกก็จะไม่ค่อยเข้าใจอะ,อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ ใช่แม้กระทั่งไปตอนไปให้ความตำรวจบ,บอกแฉล์บคว้าหรอคะอะไรคือแฉล์บคาออก็จะเป็นประมาณนั้นอะไรเงี้ยด้วยด้วยภาษาที่ที่เราซับซ้อนด้วยอ,อย่างเงี้ยทุกอย่างมันต้องแปลไทยเป็นไทยทีมันก็เลยมันก็เลยเมีความรู้สึกว่าเออให้พี่ทนายเป็นคนจัดการดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เวลาเราพูดถึงเรื่อง คดีเนี่ยเราต้องก่อนข้างระมัดระวังนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับแตาไม่มีการนาหลักฐานเขามางัดอะไรกับเพิ่มเติมไหมครับอันนี้ไม่ทราบเลยต้องต้องถามทนายแขปล่อยเป็นหน้าที่ของพี่ทนายเจนเลยคะัทางนู้นเขาไม่ได้ติดต่อมาเลยใช่ไหมพี่แขไม่ได้มีการติดต่อไม่ได้การพูดคุยค่ะแขให้คุยผ่านทนายเพราะว่าอย่างที่บอกภาษาไทยแขมันโอ้โหมันคุยไม่รู้เรื่องฮะซึ่งพี่แขกก็ยังโกรธเขาอยู่เลยตอนนี้ไม่ฮะเรามีความรู้สึกอย่างที่บอกไม่ไม่ได้โกรธไม่ได้แขคนไม่ได้อะไรเลยนะฮะแต่ด้ววยคามที เราก็ต้องเข้าใจด้วยเราคือสามีไม่ยอมครอบครัวเราไม่ยอมแล้วหลานเราอายุสิบห้าเขาที่อยู่ที่สวีเดนเขามองดูอยู่ว่าคือเขาบอกกับแม่เขาเลยว่าเขาอยากรู้ว่าน้าเจมส์เขาเรียกแขว่าเจมส์น้าเจมส์จะจัดการเรื่องนี้ยังไงเพราะฉะนั้นหน้าที่ของแขถึงแม้แขไม่มีลูกเองแขมีหน้าที่เป็นน้าเป็นลุงที่จะต้องทําให้หลานให้เด็กๆเห็นว่าเฮ้ย เนี่ยเราถูกกระทําแบบนี้มาแล้วเราจะจัดการเรื่องนี้ยังไงให้มันถูกต้องอะไรเงี้ยฮะเพราะแขกไม่อยากให้หลานมันเสียศรัทธาในตัวแขกแปลว่าตอให้มันเยอปีนานปีสองปีพี่แขกก็จะไม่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 ยกเลิกอะไรงก็ปล่อยมันไปไม่ได้รีบคะัครับขัวไม่ได้เจอปีกว่าเรายังรอได้นะฮะเพราะฉะนั้นคดีเนี้ยเราก็ต้องรอได้ค่ะขอําถึงพี่ตูมหน่อยอะยังก่อนนั้นนี้พี่ตูมแบบขึ้นจอดำ่างๆหลคนก็เป็นห่ว ก็แน่นอนก็จากเหตุการณ์ที่ผ่านมามันก็มีการกระทบถึงสภาพจิตใจอะไรต่างๆของมาตุมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นหน้าตอนนี้ในฐานะที่เรารู้จักมาตุมแล้วเราสนิทกับมาตุมนะฮะก็เราก็อยากจะบอกเลยว่าเราก็ในฐานะเพื่อนอะไรเงี้ยเราก็ดูแลแล้วก็มีการโทรไปพูดคุยอย่างเงี้ยก็โทรไปพูดคุยแล้วก็ไปถามว่าอยู่โอเคไหมอยู่โอเคใช่ไหมอยู่โอเคใช่ไหมอะไรเงี้ยใเขาโเงไหม แค่ว่าวันหนึ่งมัตุนจะแข็งแรงขึ้นทุกคนต้องเจอแขก็ผ่านแขก็ผ่านเรื่องอะไรแบบนี้มาละม,มันแข่ก็ต้องสวายอะถ้ามันจะใช้ชีวิตยอยู่ต่อไปให้ได้ม,มันจะต้องสวายแต่ว่าแต่ละคนมันใช้เวลาไม่เท่ากันเพราะฉะนั้น ตูมก็ใช้เวลาของตูมเตรียมตัวของตูมให้พร้อมมอนอย่างี้ยฮะแต่สิ่งนี้เขาเครียดมันคือเรื่องที่ยังถูกด่าไม่เลิกหรือว่าเรื่องงานหรือว่าเรื่องอะไรอ่ะอันนี้เราไม่ได้คุยดีเทลนั้นเลยเพราะเราไม่รู้ว่าการที่เราไปพูดคุยดีเทลนั้นมันจะกระทบจิตใจเขามากน้อยแค่ไหนเพราะเวลาเราคุยกันเราคุยผ่านโทรศัพท์นะฮะเพราะฉะนั้นแขว่าเราก็ถามถ่ายถามแล้วซุกสุดดิบแค่นี้แข่ว่าโอเคแล้วเขาจะพร้อมกลับมาทําง,งานเมื่อ,อไหร่อ่ะแค่ว่าพร้อมแล้วล่ะแข่แต่แขก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แต่แขว่าคนอย่าางมต มีความสามารถในการทำงานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นยังไงก็เขาสบายมากเข <อ S 2> าคิดถึงงานในโงการนะ